คือความสวยงามตามท้องเรื่องที่ผมอยากให้ได้ชม
เด็กๆกินเนี่ย
อ๋อกินเนาะบ้านเก่าอยู่บ้านเก่าอยู่มดเข้าป่ามดเข้าป่ามดเข้าป่า
มันลื่นครับรถมันดับค่ะ
ว่าแล้วไงโอ้ โอ้ ทุกคนครับเด็กตื่นสายอ่ะ ก็คือไปทำอะไรมาทุกคนผมกับเฟรดดี้มารอนานแล้ว สวัสดีครับลูกพี่เป็นทำอะไรมาตื่นสายจัง
ค่ะ
ขอนัดกัน8 โมงลูกพี่มา9 โมงทำไมอ่ะ
9 โมงที่ไหน8 โมงตรงเป๊ะ
ตรงเป๊ะอะไรรายการพี่เสียหรือว่ารายการมดเสียเนี่ย
ไม่เชื่อถามดู
เดี๋ยวไปถามเฟรดดี้ดูเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนครับเดี๋ยวจะพาน้องมดไปลองล้มเล่นๆนะครับเป็นเส้นทางออฟโรดนะครับเดี๋ยวชมการเดินทางของผมแล้วก็เฟรดดี้ดีครับเฟรดดี้เปลี่ยนรถมอเตอร์ไซค์เป็นคันเล็กด้วยผมกลัวมากเลยรุ่นเดียวกับมด
เอาเหรอคะ
มดจ่ายตังค์ทีพอดีเงินเยอะนับไม่ไหวอ่ะทุกคน ขอให้มือเขาหน่อยดิ ไม่มืออาชีพลูกเขาถอยเลี้ยงสองคันล้อเนี่ยมาช้ากันอย่างเงี้ย คือ เฟรดดี้เปลี่ยนไป <laughs> เฟรดดี้เปลี่ยนไปเฟรดดี้เอารถ เล็กมา <laughs> แล้วทางที่วันนี้เราจะไปคือเส้นทางโหดมากครับจาก บ้านไม้สเปรย์หรือนายสอยครับมุ่งหน้าสู่ปางอุ๋งนะครับซึ่งเฟรดดี้บอกว่าจะมีหมู่บ้านเล็กๆ2-3หมู่บ้านซึ่งเฟรดดี้ไปแล้วแล้วก็เอารถมาเป็นแบบนี้ครับทุกคน กลัวมากเลยแล้วมดเนี่ย ขาก็น่าจะยังไม่ถึงแต่ว่าเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเบาะกับคันเฟรดดี้เพราะเฟรดดี้เนี่ยคือคันนี้คือเบาะมันเตี้ยไง ก็เดี๋ยวไปเจอบรรยากาศการเดินทางดีกว่า นะครับแล้วก็ที่สำคัญมดเขาลืมถุงมือไม่มีความพร้อมเลยเนี่ยบอกแล้วอย่าอยู่ดึก ไปทักทายเฟรดดี้หน่อยเมื่อวานเจอยังครับบอกว่าเจอมดอยู่เนี่ย
เจอแล้วค่ะ
เจอนะ ไปนะครับเดี๋ยวให้น้องมดได้เตรียมตัวก่อนนะครับเปลี่ยนที่นั่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางนะครับรับรองวันนี้สุดจัดนะเฟรดดี้ good morning ครับเอ้าไปกินกาแฟก่อน ลีลาชักช้า น้องชายผมเป็นเงี้ยนะอย่าถือสานะ ซื้อมารอแล้วกินก่อนทุกคนครับนี่คือเส้นทางการเลี้ยวขึ้นไป บ้านในสอยหรือเส้นทางที่เราจะไปวิบัติครับเท่าที่คาดการณ์ก็คือ เราจะไป บ้านไม้สเปรย์นะครับพาทำอะไรเนี่ยถ่ายรูปอ่ะ เดี๋ยวเราขี่รถข้ามสะพานนะ เฟรดดี้ motorbike <laughs> I'm not sure me no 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 แล้วเราก็ กระจายอะ <laughs> โอเค นึกว่าฉันที่จะพาทางนี้ต้องกระจายแทบแย่เลยเนี่ยน้ำตาจะไหลเลยสลิงสลิงเลยก็ไม่มีเลยเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนนะครับดูสุดยอดเลย บ้านดอยแสงไปทางหน้านะครับแต่ว่าเราจะไปบ้านไม้สเปรย์ครับซึ่ง เราเคยมาแล้วนะครับแต่ว่าเราจะไปไม่สุดเส้นทางที่เป็นหมู่บ้านไงแต่ว่าวันนี้คือเราจะไปให้สุดเราก็จะไปเส้นออฟโรดนะครับเนี่ยคนครับเรากำลังเดินทางเข้าสู่หมู่บ้านไม้สเปรย์แล้วตรงด้านหน้านี่คือวิวของทุ่งนาข้ามไดโอ้สวยว่ะดูทางซ้ายครับทุกคนมีเถียงนาด้วยไหม สวยงามมากเลยแล้วก็มีคนกำลังทำนาอยู่นะครับเห็นไหม ไม่รู้ทุกคนเห็นปะแต่ว่าตรงด้านหน้านี่คือจะเป็นนาครับที่ลดหลั่นระดับกันไปเรื่อยๆครับแต่ว่าถ้าเกิดเราอยู่พื้นล่างเราจะไม่เห็นนะครับ นะแล้วก็คือเส้นทางบนเขาเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องวิ่งผ่านหมู่บ้านแล้วก็ไปที่ตามภูเขาเนี่ยอย่างมากมายเลยนะครับ ก็ดูบรรยากาศวันนี้ก่อนนะครับนะนี่คือความสวยงามตามท้องเรื่องที่ผมอยากให้ได้ชมงานวิถีชีวิตของชาวบ้านยังคงดำเนินต่อนะครับเนี่ย ทานน้ำก็สวยนะครับไหลข้างล่างมีทานน้ำเห็นไหมสวยงามมากนะครับถ้ามีโอกาสคือลงไปด้านล่างอ่ะคือมันจะแหลมไงนะครับไปดูเขา เกี่ยวข้าวไปดูเขาทำกิจวัตรประจำวันในการใช้ชีวิตแบบชาวบ้านนี่จะดีที่สุดนะครับนู่นแล้วเส้นทางที่เราจะต้องข้ามหมู่บ้านเนี่ยนะครับตรงนี้ก็คือเป็นหมู่บ้านไม้สเปกก็โอเคแหละนะก็ดูดีมีราคาแล้วก็ปลูกไว้ตามไหล่เขาแต่ว่าเดี๋ยวเราจะข้ามบ้านนี้ไปแล้วก็ไปเส้นทางแบบนู้นอ่ะเดี๋ยวเจอกันโอเค ไปหมด ดูฝาบ้านดูรั้วข้างบ้านดูวิถีชีวิตดูความเก่าดูความขลังดูความที่เป็นธรรมชาติแบบดั้งเดิม ที่เราได้มาครับเนี่ยคือเราขึ้นภูเขาแล้วบ้านก็ปลูกตามภูเขาอย่างเงี้ยเมื่อกี้ที่เราเห็นนะคืออย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เริ่มออฟโรดนะครับนะเฟสยืนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองยืนให้ทุกคนได้ชมบ้านนะครับนะมดยังไม่ชินวันนี้เดี๋ยวต้อง train ใหม่นะครับ เส้นทางนี้ผมเคยมานะครับจำได้ไหมที่มากับน้องพีชนะครับ โอเค โอ้โหทางเริ่มใหม่แล้วเว้ย ภาวนาอย่าให้ฝนตกนะครับ โอ้โหดูทุกคน โอ้ไก่ป่ามาเนี่ย
แม่บอกตาสวยมากเลยค่ะ
ไหน
นั่น
เออว่ะบ่อปลาสวยมากเลยพี่ไม่เห็นว่ะพยายามหน่อยเป็นต้นกล้วยบัง เออว่ะบ่อปลาสวยมาก
Why? สับปะรด
สับปะรด
สับปะรด <laughs> ไหนคะสับปะรด
นี่ไง
อ๋อ
ยังไม่มีลูกไง สวยครับทุกคน แม่ พระเอกยืนนะพระเอกยืน เดี๋ยวพระเอกกิ้งก็ใส่พี่ไม่ต้องเลยนะ โอเค thank you เคยมายัง
ไม่เคยค่ะ
พี่ก็ครั้งแรก
เหรอคะ
เออแต่ว่ามาสุดแค่ตรงประตูทางอะมากับน้องพีทอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะถามเฟสนะครับว่าเส้นทางเนี่ยเฟส how far start to finish
50.
50 50นะประมาณนะครับประมาณ50โอเค let's go
50 นาทีเหรอ
50กิโลก่ะ
เหรอ
50กิโลใช่50นาทีจ้ะ บอกลื่นๆหน่อยนะครับเรามีแม่น้ำด้วยนะก็เลยเช็คทางหน่อย
อ๋อค่ะ
มดไปนะเดี๋ยวเราเดินทางกันนะครับคือ อันดับตดใจฟอบอก50กิโลใจฟอไปเว้ยไปละนะไปกันต่อครับ <laughs> หน่นดูเส้นทาง เห็นไหม โอเคเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ โอ้ ทำไรครับคุณแม่ เก็บสัง อ๋อดูหน่อยเนาะ ดูหน่อยครับคุณแม่เก็บลูกอะไรอ่ะทุกคน โอ้กำลังจะไปเลย รถจอดตรงสะพานนี่น่าจะได้กิ้งนะกิ้งนี่คือ <laughs> ยากเลยเก็บเลยคุณแม่ มาเดือ
อ่ะ
ใช่ไหม กะเหรี่ยงแดงอะไรเนี่ย
อ๋อ เด็กเดียวกินเนี่ย
อ๋อกินเนาะอ๋อมาเดือมาน่าจะไปมาเดือ
อ๋อกิน มาเดือ
มาเดือเนาะ
มาเดือ
อ๋อมาเดือครับ อ๋อ
กิน
นะครับเตบุ้ย
อ๋อเจ็บ
ไปก่อนนะครับก็แวะข้างทางครับเขาไปไหนกันแล้วอันนี้โทรแวะอ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเดินทางนะครับ เริ่มลงเขาครับชันๆแล้วนะ ขอเกียร์หนึ่งนะครับทุกคน โอ้ดูทางครับดูทางครับดูทางครับลงจัดชันๆเลยนะ หมดไปยังวะ อ๋อนี่อ่ะนี่ โอ้โหมีน้ำนะครับทุกคน กระจายครับนี้ ไปครับ โอเคสุดจัด โอ้เบรกไม่ทำไมเล่า อะไรของเขาเนี่ย ผมยืนนะครับให้ทุกคนดู ค่อยๆมดค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบค่อยๆนะ ตรงนี้จะลื่นแล้วก็เฟซไปรอถ่าย ภาพให้อยู่นะครับโอ้โหลื่นหน่อยทุกคน น่าจะเป็นข้ามน้ำอ่ะ หมดไปละผมค่อยๆไหลนะ โอ้โหนู่นสวยมากทุกคนดูโอ้ข้ามสะพานไม้ไผ่เอ้าแล้วจากนี้พี่จะไปไงเล่า รถข้างหน้าก็มาเร็วๆ ไม่ได้โชว์เลยอ่ะ อะไรเขาเนี่ย ไม่ได้โชว์หน่อยไม่ได้โชว์เลยอ่ะ ขอบคุณครับ อะไรเนี่ยทำเสียหลักเนี่ยโอ้โห ไม่โปรเลยเนี่ยมาครับพวกมืออาชีพต้องโปรหน่อย บ้านห้วยพึ่งบ้านห้วยพึ่งเหรอวะเนี่ยเป็นหมู่บ้านน้อยๆครับที่อยู่ในป่าใหญ่ผมไม่เคยมาครับแล้วก็ที่สำคัญมีนาข้าวครับสวยมากทางขวามือทุกคนดู โอ้เห็นไหมแล้วก็นี่ครับ ข้างบนมีเถียงแล้วก็มีข้าวไร่ครับตรงหน้าครับแล้วตรงก็เป็นหมู่บ้านน้อยๆครับผมไม่เคยเข้ามานะครับทุกคนโอ้ อันซีนะ ว้าว มันก็ไม่เคยมาครั้งแรกครับเนี่ย โอ้โห นะครับ ว่าบ้าน ไม้สเปนนี่คือเก่าแล้วมาเจอบ้านห้วยพึ่งนี่คือดูดีมากเลยเนี่ย วิถีชีวิตของคนยังดั้งเดิมครับนี่ น่าจะเป็นกระเหรี่ยงแดงมันก็ไม่กระเหรี่ยงขาวแหละ คุยได้ไหมกระเหรี่ยงแดงมากหรือกระเหรี่ยงขาว ลงจอดแป๊บหนึ่งรอเฟซด้วย เฮ้ยระวังดีนะออกกล้องนะไม่ไปตัดนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอ้ยอะไรค่ะล้มบ่อยค่ะ คือมันขาดความมั่นใจเบิ้ลหน่อยดิเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลหน่อยอ่ะจอดนะ ลง เดี๋ยวดูเฟซดูเฟซ ดูเองเรา แหมวันนี้เป็นตากล้องให้เฟซน้องวะ โอเค เขาจะไปรอถ่ายรูปเราต่อตอนนั้นเขามีแม่น้ำรอตอนนี้5 นาที
ค่ะ
สุดจัดเราเคยมาก่อนเคยมาไหม
ไม่เคยค่ะ
ลองตะโกนถามด้วยว่าที่นี่เป็นคนอะไร
กระเหรี่ยงแดงนะคะ
นั่นจึงเด็ดแดง อูมูชูเปอร์
ไม่ใช่กะเหรี่ยงแดงถ้าเป็นบ้านอย่างนี้นะคะ
สวัสดีสวัสดีครับกะเหรี่ยงแดงเนาะ บ้านเก่าอยู่บ้านเก่าอยู่
ก็มีแต่คนเฒ่าค่ะ
โอ้น้องมดดูเทียงอันนู้นสวยมากเลยอะดูด้านบนเขาเลย
เออสวยค่ะ
แล้วมีคนเลี้ยงหมูด้านบนด้วย
ใช่ค่ะแล้วบ้านหลังเนี้ย
เก่ามาก
เก่ามากนะ
ไอพี่ถ่ายรูปหน่อย มด
โอ้นี่น่าจะแบบเหมือนติดชายแดนอะพี่
เออใช่คือมันไปทะลุชายแดนได้
ใช่ค่ะ
ป่ะเดี๋ยวไปดีกว่าเดี๋ยวเฟสรอไป ไปดูเส้นทางน้ำที่บ้านห้วยพึ่งครับ ห้วยพึ่งนี่คนละห้วยพึ่งกับที่ทาง ไปทางเส้นนู้นนะครับเส้นไปทางที่ออกจากปางมะพร้าวครับอันนี้เป็นเส้น อ๋อโอ้โหน้ำใหญ่ทุกคน น้ำใหญ่เว้ยไม่มีสะพานด้วย โอ้ยมดระวังเว้ย น้ำใหญ่ครับทุกคน มดไปก่อน โอเคอันแน่ทัวร์มานะครับไม่เท่าไหร่ โอ้โหดูทาง ดูทาง <laughs> ลื่นมากๆป่าต่างหากไม่ค่อยมีคนเดินทางนะครับลองดู ต้องระวังนิดนึง เอามดเข้าป่ามดเข้าป่ามดเข้าป่าโอ้โหก้มก่อนทุกคน โอ้ย <laughs> ยืนก่อน โอ้ยโอ้โอ้ย ได้วะ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับไม้มันล้นมาโอ้มันลื่นด้วยอ่ะ รอพี่ก่อน มดเอาต้นไม้ไปกินด้วยครับทุกคนดูที่มือ ดูเฟดดี้นะ โอ้ สุดยอด ผู้นำทางครับ มดเอาต้นไม้ไปกินด้วยว่ะ ไม้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลงไปเราก็ได้ เดี๋ยวจับใจเย็นโอ้โหปั่นเดี๋ยว จอดไม่ได้ว่ะโอ้โหพี่จอดลื่นเลยเอาเราก่อนใจเย็น
พี่ขึ้นไปก่อนเลยค่ะ
เออมันลื่นมากทุกคน พี่ยังปั่นเลย ชันนะ จอดก่อนนะครับ <laughs> ได้ไหม เฮ้ยลื่นว่ะ โหทุกคนลื่นมากเลยอะใส่เกียร์ค้างเลยอะ อุ้ย เฮ้ย อุ้ย ลงเร็วไม่ได้ครับทุกคนลื่นไปช่วยพระเอกก่อนพระเอกล้มทีแรกเลย
ไม่ได้ล้มมันลื่นครับรถมันดับค่ะ
พระเอก รถนอกจากจะเอาผักมากินนะ make food <laughs> make food โอ้โหโอ้ยลื่น sorry sorry stop บีเบสโอ้ยน้ำมัน
น้ำมันรั่ว
น้ำมันหกไว้ไม่ดีละ
น้ำมันหกเยอะมากพี่
นะ เออใช่
โอ้อันนี้มัน
มดต้องเบิ้ลนิดหนึ่ง
เนี่ยไอ อัน
เออ อุ้ย sorry โอเคอ่ะโอเค you drive
อูน้ำมันหกเยอะมากพี่
โอ้ โอ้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  โอ้ พี่เราลื่นมากเลยจะตกเข่าเลย
หัวเข่าไม่ดี
หมดเลยนี่ไม่มีหัวเข่านี่ค่ะ นะเดี๋ยวให้สตาร์ทก่อนนะเดี๋ยวจะปั่นขึ้นไป
พี่ทำไมน้ำมันหกเยอะจังเลยอะ
ไม่รู้อะ
ดูที่ล้อ
โช้คมันไม่ค่อยดีอะมันน้ำมันมันไหลแต่ว่านี่มันก็
เต็มเลย
ลงนะ อ๋อถอยน้องมดช่วย รองเท้าลื่นไว้โอ้ย
No, turn, turn, turn.
โอเค โอเคสตาร์ทอ่ะเปลี่ยนมุมครับนี่ ไป โอ้เตียก็เตีย
คือลื่นตลอดทางเลยนะคะพี่
ใช่ สุดมากเลย อ่ะเนี่ยดูลื่นนะครับ ขาถึงไม่เป็นไรแต่ว่ามันก็ต้องใช้ step การปั่นนิดนึงครับอย่าไปอัดมัวซั่วนะเนี่ย ดูดิรอยเนี่ยรอยที่ผมลื่นนะ <laughs> อาจจะเป็นรอยรถที่ปั่นก็ได้เนี่ยเรามดมันก็อยู่ตรงเนี้ยนะ โอ้โห ที่ทางเหรอเนี่ยทางคนหรือว่าทางรถหรือว่าทางควายเดินเนี่ย ทุกคนเห็นทางไหมลองดูทางนะเห็นผิวๆนะครับ
เมื่อกี้นึกว่าพ้นแล้วอ่ะยังจะชนตัวนี้อยู่
ไม่คือโดนไหมถือดูกล้อง
ไม่โดนคือมันรถตัวนี้ค่ะมันไม่พ้นค่ะ
อ่ะดูกล้องถ่ายคลิปไปมา
เขาเก็บแล้วค่ะพี่
เดี๋ยวรอขี่รถด้วย
<laughs>
รถดูทางฝั่งนู้นดิยังดูนู้นอีกตาบอดทางเลย
โอ้โห ดูถนนค่ะ อันนี้ครั้งแรกนะคะที่หนูเคยมาเนี่ย แต่ถนนลื่นตลอดทางเลยนะคะ
เดี๋ยวเราขอขี่ผ่านให้ดู ตรงนู้นชันเดี๋ยวมดต้องไปให้ได้เลย โอเคเดี๋ยวพี่ลงมาเอาเดี๋ยวไปดูก่อนดูตอนขึ้นก่อน
แต่อันนี้มัน
ไหนๆก็ช้าแล้วนะ ตรงนี้เข่าชันนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนขึ้นให้ดูนิดนึง โอ้ยเหนื่อยไหม ต้นไม้เยอะป่ะไม่รู้ครับ ตลอดทางเลยอะ เอาเพชรมาเพชรกับมันมาละ ให้เพชรนำดีกว่า ทุกคนดู ต้องเสียจังหวะก้มนี่แหละ แล้วก็ต้องเร่งนี่แหละ ดูล้อปั่น โอ้โหลื่นมากเลยโอ้โห ผมต้องยืนนะครับไม่งั้นผมขึ้นไม่ได้อะ พระเอก ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวพี่ตามไป เดี๋ยวผมจะลงไปเอารถผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นมา ค่อยๆค่อยๆปั่น เบิ้ลได้เบิ้ล ค่อยๆค่อยๆใจเย็นใจเย็นค่อยๆเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล กูว่าแล้วไง กะแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยมดก่อน โอ้ดูทางมันเดี๋ยวน้ำมันไหลน้องมดต้องกลับไปตั้งหลักใหม่
ลื่นเหรอคะ
ทางขึ้นเขาชันโค้งครับ
ค่ะ คะแนนมาในฝึกรอบให้ค่ะ
มา ต้องช่วยตลอดเลยเพชรไปแล้วเพชรไม่ลงมาแล้ว พี่ยังไม่ขึ้นมาเลย
ลื่นมาค่ะ
อุ้ยหักว่ามด
อะไรคะ
ขาเบรกหัก
เฮ้ยทำไงอะคะ
ได้อยู่ น้ำมันหกด้วยดูนี่
อู้หกเยอะมากเลยอะ
น้ำมันจะถึงวะเนี่ยดู ทุกคนดู เห็นไหม
น้ำมันหกเยอะมากอะพี่
นี่เบรกหัก
เบรกหักเลย
หยิบให้ทุกคนดูกัน
<laughs> ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่นะไม่เป็นไร
คอมันจะเบี้ยว <laughs> กระจกเบี้ยวแล้วพี่
ว่ะ ไม่เป็นไรมันคือ สิ่งที่เราต้องการไง แนวนี้แหละเดี๋ยวพี่ลองดูก่อนน้ำมันหกครับไม่รู้น้ำมันมันท่วมอ่ะ เดี๋ยวเพชรลงมาแน่เลย เดี๋ยวนะ
ลื่น
แป๊บนึง
อันนี้ อีกไกลใช่ไหมพี่
ไม่ไกลหรอก แต่ว่านาน
ถนนลื่นมากค่ะพี่
มันท่วม
พี่ ไฟมาเสียแล้ว <laughs>
จะลองนะ
โอ้โอ้ พี่ระวังนะพี่ ว้าว โอ้ <laughs> ลื่นมาก ลื่นมากค่ะพี่
รอพี่จับพี่ขึ้นมาหน่อยตรงมันแก้มุมมันลื่นๆอยู่
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูพี่แน่นะคะ
ไปโชว์สเต็ปหน่อย
พี่ระวังล้มนะวิ่งขนาดนั้นอ่ะพี่แน่ระวังหัวนะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ พี่แน่ไปแล้วค่ะ <laughs>
ไม้เฉียวลูกตาเลยพูดได้เมื่อกี้ต้องใส่หมวกกันน็อกตลอดเวลา ไม่แนะนำให้ถอดหมวกอันตรายมากกิ่งไม้เฉียวไม่รู้แดงว่ะ
ใช่ค่ะ ไหนคะ
เฉียวตาพี่ไม่ใช่แต่ว่าโดนหน้าอยู่
ไม่แดงค่ะพี่
เพราะว่าหน้าดำอยู่แล้ว
ฮะ
หรือว่าหน้าด้าน
ด่าง <laughs>
หน้า ไป อย่าล้มบ่อยอายเขาอายเขาออกสื่อออกสื่อ ออกสื่อออกสื่อ ไปนะครับเดี๋ยวเดินทางต่อให้ดูแบบนิดๆหน่อยๆครับ adventure มันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนี้แหละโอ้ยดูมดดูมดล่องล่องล่องลึก ยืนไม่ได้เลย เสียหลักเสียหลักโทษที ยืนนะครับโอ้ร่องลึกมาก มันมีโอ้มันมีไม้ทำให้ผมเสียว โอ้ร่องลึกเว้ย โอ้ โอ้ มดสาวลบกินแซ่บ ไปได้วะ ไม่กล้าไปเจาะ มดสาวลบกินแซ่บอันแน่ถือว่าบ้าง ถ่ายตรงๆนะครับ น้ำกระจาย โอ้โห โอ้โหเข้าร่องเข้าร่องทุกคนขึ้นร่องให้ได้ขึ้นร่องให้ได้โอ้ปัดปัด เข้าร่องอ่ะดูดิ ดูลายปิ้นเลย ต้องนั่งเลยต้องยัน ไม่ขึ้นไม่ขึ้นอุ้ยโอ้โหกับลื่นครับต้องอย่าให้ลื่นประคองก่อน ลื่นลื่นเสียหลักนี่คือ ยากเลยครับขึ้นร่องให้ได้ครับ โอ้โหนู่น ลื่นนะเขายืนนะครับ เสียหลักปิ้นเลย ไปเลย สุดยอด ไปกันต่อไว้ เอาล็อกขวาเปลี่ยนใจกลางทางไปเยอะเลยโอ้โห โอ้โหลื่นมากครับทุกคน เฮ้ย โอ้โห เกือบ จะมองล้อรถไม่ได้ต้องมองทาง มาดูลอง ได้ไหม ค่อยๆไปต้องเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง ค่อยๆค่อยๆตอนนี้ทางจะเป็นทางปูแล้วตอนนี้มันชันนิดนึง ได้เปล่า ถอยหน่อยถอยหน่อยเบรกไว้ เบรกยังใช้การได้อยู่นะครับ ค่อยๆค่อยๆขาถึงอยู่ ไปได้แหละแล้วถูกต้อง เบรกเลย ทางนี้ตลอดนะครับ เริ่มมีทางปูนบ้างนิดหน่อยครับ เริ่มไปทางแฉะเว้ยน่าจะฝนตกอยู่อะเมื่อคืน โน่นดูทาง โอ้โห โค้งเลยนะ อุ้ย เกือบ มันโค้งแล้วก็ไม่เห็นหลุม ไม่กล้าลูดครับกลัวล้อหน้าปิ้นปล่อยยางผมนะครับนิดนึง ลื่นๆนะลองขับทุกคนดูลื่นๆนะ คือโอ้โหล้อปัดไปไปมาคือปล่อยช้าไม่ได้ครับล้อปัดต้องมาไหลเร็วนิดนึง รถผมหนักนะครับหนักกว่าทีมในทีมก็ต้อง safe นิดนึงครับอยู่ข้างหลังด้วย เนี่ยลงหลุมไปนี่คือเสียหลักหมดอะ โอ้โห อะไรขวา นี่ก่อนนะล็อกนี้นะครับโอ้โหอย่าเป๋นะ เออ อย่าเป๋ โอ้โห มีเป๋ครับตลอดทางโอ้โห ขอเปลี่ยนเลนครับที่มันคลื่น เปลี่ยนไปกลางทางแล้ว โอ้ สุด โอเค เฮ้ two time do you know two time
Two time.
เอ้ยนี่ two time two time นี่
You can rest 5 minutes, take off helmet,
โอเค
take drink water and.
คือพักเบรกดื่มน้ำโอเค เฟร็ดนี่
แฮน
you see
แฮน
break
Oh!
broken <laughs> she is very good <laughs> เก่งมากที่ทำได้ <laughs> โอเคเบรกไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปต่อ อ้อ <laughs> เสียหายหนักมากเลยจ้ะ ได้อยู่
รถคันนี้เอาไว้ลุยค่ะพี่
จ้ะถ้าอยากคงไม่เหมาะกับการที่จะเอาไปวิ่งบนทางเรียบเราจะระวังล้มระวังล้มเดี๋ยวไปกิ้งรถทับเขาสุดจัดแล้วเดี๋ยวถอดหมวกพักได้1-5 นาที
หัวฟู
ดูหน่อยดูพระเอกหน่อยโอ้กระเป๋าเปื้อนจังทำไมกระเป๋าเปื้อนอย่างนั้นอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
เมื่อกี้เขาขับมาขับที่น้ำอ่ะกระเด็นใส่
เหรอไม่เห็นล้มเลยนะไม่เห็นล้มสักทีเลยนะ <laughs> อ่ะมาแล้วครับเส้นทางการทางไป เก็บผักนะครับนี่นางเอกต้องเดินแบบนี้ข้ามน้ำแบบนี้นี่ โอ้ยชอบมากบรรยากาศดีวิถีชีวิตง่ายๆตรงตามคอนเซ็ปต์ครับสาวม้งกับหนุ่มไทยใหญ่ครับวันนี้มาแล้วไปเลยไปเลยไปเลย